7 8 9
ธรรมดาครับจุ่ม
ธรรมดาค่ะ
ครับผมครับผม
ไม่รู้นำไปก่อน เมื่อวานค่าโทรศัพท์ไอ้ตะกร้าผิดไอ้2,000อ่ะ
ฮะ
เออไง
ตะกร้า
โคตรโมโห
ตะกร้า
ตะกร้า
อ่ะ
ทำพิษแล้ว
เอาอีกแล้วตะกร้าทำพิษอีกแล้วตะกร้า
ตะกร้าทำพิษ
ไม่มันไปกดเล่น TikTok แล้วเสร็จแล้วมันไปกดเข้าโฆษณาอะไรมันส่งข้อความมาข้อความละ10 บาทอะส่งมารัวๆเลยอ่ะ
โอ
ตั้งแต่กรก
้
มาม่าหมูจ้า
ฎาปลายกรกฎา
ครับผม
เท่าไหรครับ
30ยังแจ๋วครับพี่จุ๋ม
สรุปรวมคือ ไอ้กี่ร้อยวะ900 กว่าบาทอ่ะ
โอ้ยแอมเอ้ย
เออ
ตะกร้าทำพิษอีกแล้วขอบคุณนะคะ
รายเดือนมันแค่ 199ไง
ครับผมขอบคุณมากครับพี่จุ๋ม
เมื่อวานไปบังคับให้แฟนมันลดวงเงินเหลือ800แต่ก็ต้องจ่ายอันเก่าอยู่ดี แล้วมันก็บอกว่าเดี๋ยวให้ call center ทำเรื่องไปขอลดให้นะคะอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นเด็กใช้ไง
ลูกไม่ได้ตั้งใจไง
เออบอกว่าเบอร์โทรเนี้ยเบอร์เนี้ยให้ลูกใช้เรียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ย
ไก่หมูครับสวยๆ
หมูจ้า
หมูเนาะครับผม มาม่าหมู
โอ้ยสวย
เนี่ยอย่างเงี้ยไก่กินทุกวันอะ อันนู้นสวยกว่ากินไหม
มาแล้วเหรอ
ถ้ากินเลี้ยงพี่ด้วย
เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง อ๋อ แล้วโดนจับปะ แล้วที่ไทม์ไลน์นี่ไม่ใช่ของเราใช่ไหม
ที่ทำอะไรไม่ใช่ของเราใช่ไหม
ไม่เห็นมีอู่ทหารเรือคนนึงอะ
ที่ทำอะไร
อันนั้น
เป็นคนทำงานที่เดียวกันใช่ไหม
อ๋อเพราะว่า
อ๋อที่ว่า
อ๋อเราหา
ครับ
เดี๋ยวขึ้นรถ
แยก
ขอบคุณมากครับ
คันเดียวกัน
ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับผม
ก่อนนะ มันฆ่าเชื้อลงไปในหม้อ
ครับผม เอาอะไรดีครับคุณพี่
เอาเส้นหมี่ค่ะ
ไปแล้วนะจ๊ะ
เส้นหมี่มีหมูครับผม
ขอเลือดไก่ด้วยได้ไหม
ได้ครับผม ที่เอามานี่ผมก็มาให้คุณลูกค้าไม่ใช่จะเอากลับครับผม
อีอะ ผมคิดจะเอากลับ
ครับผม ต้องปรุงให้เข้ารสนะครับผม ห้ามเข้าเรือเด็ดขาดได้เป็นคนละทางครับผม
งั้นขออันนี้ด้วยไหม
ขอทุกอย่าง
ใจลาย
30 บาทเอาไว้คุ้ม
เขาบอกว่าเขาไม่เอากลับเนี่ยของเครื่องเสียง
เวลาผมฟังผมต้องไปหาคุณพี่ใช่ไหม
นี่ลำโพงหมด
เดี๋ยวคนที่บ้านก็ยิงผมตาย
เนี่ยพี่เขาก็จะซื้อไฟนี้พอดีนะ
อืม อันนี้ไปขายไหนต่อคะ
ไปบางขุนทีครับผม ที่อำเภอ
จริงๆแล้วปองซื้อรถติดลำโพงแบบนี้ก็ได้นะเวลาเราประชุม
อืม
หมูเนาะคุณพี่เนาะหมูใช่ไหม
หมูค่ะ
ครับผม
หมูแต่ขอเลือดไก่
ครับได้ครับ
เขาไม่ถามว่าเลือดหัวออก
อ๋อเลือดผมกินไม่ได้เป็นเลือดจางเลือดจางครับผมซับจาง
ขาประจำกูไม่มา
ได้แล้วครับ แป๊บหนึ่ง
ดูสิ
ก่อนเป็นก่อน
ที่พี่ไก่ให้น้ำเนี่ยไม่ให้น้ำเห็นปะ
ให้ครับผม ผมคิดแต่ค่าน้ำก็แล้วกันครับผม30 บาทครับ
ผิดตะขาดอะ
ครับผม
เมื่อกี้น้ำเท่าไหร่นะ
ฮะ40
หายไปไหนบาทนึง
ไม่เป็นไรครับผม
น้ำใหม่น้ำใหม่
ขอบคุณมากครับ
ไม่เป็นไรพี่ก็บอกไม่เป็นไร
อ่า
ไม่เป็นไรครับ
original มาเมื่อวานแล้วไม่เป็นไร ได้ตัง original แล้ว ไม่เป็นไร เมื่อวานมาเมื่อวานว่าเสื้อแดงวันก่อนเนาะ
อืมอร่อย
โอ้เมื่อวานอุตส่าห์เอารถไปจอดข้างๆตรงวัดช่องลมนึกว่ารถที่หนึ่งให้เช่า อ้าว
เอาฝานู้จ้า
ไม่เป็นไรครับผมแล้ว
ไม่เป็นไร
ปิดเองได้
พี่ก็บอกไม่เป็นไร
ปิดเองครับ ขอบคุณมากนะครับผมลืมขอบคุณพี่จุ๋มเลย
ค่ะ ตรงไป
สาวสวยครับผมอบต.สาวสวยที่อบต.สุดสวยน่ารักอุดหนุนประจำครับผมลูกค้า แล้วก็อีกคนหนึ่งครับผมกำลังมาใส่ถุงคันนี้พิเศษ ไก่หมู50มีโยกบีเหลืองพันผสม ลืมเลย ลืมถามลูกค้ามันละไหม ใครสนใจก็ทักมานะครับผมไม่ว่าจะขึ้นบ้านใหม่ งานบวช งานแต่ง หรือคุณลูกค้าจะแต่งงานใหม่ก็ไปครับผม ว่าจ้างได้เลย จะเอาเป็นหม้อก็ได้ หรือจะเอาเป็นถ้วย มีหลายราคาครับผมเป็นหม้อ หม้อเล็กเราก็มี หม้อใหญ่เราก็มี หรือคุณลูกค้าอยากได้หม้อกลางๆหม้อกลางเราก็มีนะครับผม มาเลยครับผมว่าจ้างได้เลย แค่นี้นะครับขอบคุณมากครับผม